เจิญเลยเจ้ามาแวะร้านเราน้องแดงยามค่ำแลงน้องแดงเปิดบริการคนหนุ่มคนแก่คนเฒ่าหมู่เฮาเลิกจากการงานขอชวนมาม่วนด้วยกันแวะบริการน้องแดงยาดอง
สนุกเมืองฟ้าละมีกับฟ้ากับฝนละชนกเมืองคนมีกะลาบโลเล่า ไอ้น้องแดงเอาเหล้ามาให้ไอ้ชิบบัต
เฮาะไอ้สั่งเหล้าก็สั่งดีๆกะมาตบโต๊ะตบตังได้ยังไงพอแล้วแก้วข้าเจ้าแตกหมดอ่ะนักเลงเต็มที่กะฮะ
บ่ใจนักเลงเก่าแต่ละอ่อนมันนับถือเป็นรุ่นอาวุโส
อ๋อ รุ่นอาวุโสแบบนี้มันก็ต้องเจออาวุธปืนนะกะเอาบ่16หูออกกลางลังอ่ะนะจะว่าได้บัดเดียวเนี่ยแก้วแตกเนี่ยจะไส้ก่อ
โอ้ใจเย็นๆนะน้องเฮ้ยปืนผ่านหน้าไม้นี่ไอ้บ่มัก <laughs> เกี่ยวแก่นตะได
10 บาทจ่ายไหม
เอาไปเราบัดต้อง
มันใหญ่
ไอ้พกใบสิบมาใบเดียว
เจิญเลยเจ้าร้านเราน้องแดงยินดีเจิญน้องปีของดีสักแก้วหองต้องตำรับเก่าแก่มาเมินขอเจิญมาจิ้มลิ้มลองสะกงถ้าลงถึงต้องหัวใจพี่น้องเหมือนหนุ่มเหมือนสาว
แล้วดองยาของไอ้น้องแดงเนี่ยโอ้เน็ตขนาดจะแจะเนอะ
เน็ตยังได้อะอุ้ย
บอกแก้วแรกลงลำคอนี่โอ้ยเว้ยนี่เหมือนอายุ40-50เนาะ
แล้วแก้วที่สองละอุ้ย
แก้วที่สองก็เหมือนอายุ30เนาะ
แก้วที่สามละอุ้ย
อันแก้วที่สามนี่ก็เหมือนอายุ10ปลายเนี่ย
แก้วที่สี่นี่ละอุ้ย
โอ้แก้วที่สี่นี่โอ้ยเหมือนละอ่อนเลยแหละน้องแดงเฮ้ย
มันเป็นใหญ่ถึงเป็นอย่างอั้นนะอุ้ย
ก็วิ่งเหี่ยวใช้เตียวเลยแหละ
คนกินเหล้าพอเมาก็เปลี่ยนนิสัย มีมากมายหันลายเงียบดูแลงเจ้าเหตุการณ์เกิดเป็นประจำร้องรำห้องเพลงกันเศร้า บางคนหาเรื่องหาราวบางคนกินเหล้าเต้าใดบ่ปอ
ลุงลุงลุงอันอย่างจะได้เป็นกงโกกงโกงมหาอันอย่างบล่ำปะเหลือเมากะ
ว่าเมานะลุงกินเข้าไปขวดไปหายเข้าเก้าเขียวหมด ยี่ลุงโทหาชัดตังนะ
อ๋อสตางตกกะลุง
มันละจะตังอีลุงตกหายเทาะจะได้ก็บะปะ
ไหนไหนไหนมันตกตัดใดอะลุง
อู้มันตกปุ่นแต่งหัวปุ่น
โอ้ สตางค์ตกแจ่งหัวปุ้นแล้วมาซ่อหาตายอย่างที่นี่
เอาก็แจงหัวปุ่นมันมืดจะก็ต้องมาเชาะที่แจงแจงเนี่ยกะโอ้ย
แต่ละคนเนาะเมาแล้วนะเพี้ยนมาซ้ำแบบกันเลย
เจิญเลยเจ้ามาแวะร้านเราน้องแดงยามค่ำแลงน้องแดงเปิดร้านคอยรอเจ้าของหัวใจยังว่างอ้างว้างไร้คนเคลียร์คลอสนใจกันมาเลยน้อน้องแดงยังรออยู่ที่ร้านเดิม
มันก็เมาต่างมุมกันหลานเฮ้ย <laughs>